ฟรีด้วยและยังบริการดีด้วย
โครงการดีๆ จากนักเรียนวิทยาลัยต่อเรือ โครงการ Fix IT Center ณ ศูนย์เทศบาลเมืองลำตาเสา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมเช็คอาการเบื้องต้นให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องเอารถไปศูนย์ให้ยุ่งยาก เราผ่านนักเรียนนักศึกษาต่อเรืออยุธยามาให้บริการกันถึงที่
ได้นำรถเวฟร้อย
อ๋อของพี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะมาถ่ายน้ำมัน
มาถ่ายน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ พอดีอาจารย์เขาตั้งธงให้พิเศษ
อ๋อตั้งซ่องให้เป็นพิเศษด้วยนะคะอันนี้มีความประทับใจไหมคะวันนี้
อาจารย์ก็ขอบคุณครับฟรีด้วยและยังบริการดีด้วย
เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียไม่ต้องซื้อใหม่ เพราะเราซ่อมได้ เด็กๆ ได้เรียนรู้จากทักษะในหน้างานจริง ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านก็ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เคยเสียกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง
ค่ะอันนี้เป็นการรับมอบพัดลมที่ซ่อมเสร็จแล้วนะคะจากวิทยาลัยต่อเรือนะคะซ่อมเสร็จแล้วคุณพี่ประทับใจไหมคะ
ประทับใจค่ะ
ประทับใจนะคะ
เรือพระนครศรีอยุธยาเนาะเก่งเนาะ
เก่งค่ะ เก่งมาก ค่ะ
ผลการซ่อมเป็นไงบ้างครับ ผลการซ่อมของ
อ๋อยอดเยี่ยมเลยค่ะได้คำแนะนำดีมากค่ะ
ยอดเยี่ยมเนาะ ความพึงพอใจ
พึงพอใจประเมินให้แล้ว5หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ห้าหมดทุกอย่างเนาะประทับใจเนาะ
ค่ะประทับใจถ้ามีอีกปีหน้าก็จะมา
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่อะไรมาซ่อมคะ
อ๋อ เอาพัดลมมาซ่อมค่ะ
ค่ะแล้วซ่อมแล้วผลตอบรับเป็นยังไงคะ
โอ้ดีมาก จากที่ใช้ไม่ได้ จะทิ้งแล้ว แต่เสียดาย พอเอามาซ่อมโอ้โหพอกลับไปบ้านเปิดเมื่อคืนทั้งคืนเลย
ดีเลยใช่ไหมคะ
ดีไม่มีเสียงอะไรเย็นสบาย
ไปซ่อมตามร้านนี่น่าจะเสียหลายตังค์เลยใช่ไหมคะ
ไปซ่อมแล้วก็บอกไม่มีอะไรทำไม่ได
อ้าวเหรอคะ
้
แต่มาที่วิทยาลัยต่อเรือเราซ่อมให้ได้
ใช่โอ้โห มาที่นี่ ซ่อมให้ได้เก่งมากๆเลย
สำหรับชาวบ้านที่ต้องการสร้างอาชีพ เราก็มีการอบรมทำน้ำยาล้างจาน ไม่คิดเลยว่าน้ำยาล้างจานเราจะทำเองได้ แถมขายได้จริงอีกต่างหาก
สนุกไหมคะ
และผลิตภัณฑ์อีกอย่างของการสร้างอาชีพ ได้แก่น้ำพริกไก่กรอบ ไก่กรอบๆหอมๆคลุกเครื่องพริกแบบถึงใจ วันนี้เรามาสอนให้ถึงที่ ฟรี
เดี๋ยวเขาก็รายงานผมเอง
อร่อยไหมคะ
ทำกินก็ได้ ทำขายยิ่งดี สูตรนี้ต่อเรืออยุธยา รับประกันความอร่อยจ้า
มากเลยครับกับไฟนี้แบบสบายกระเป๋าเลยครับไม่ต้องจ่ายตังค์อะไร
อาสาเก่งไหมของต่อเรือเนี่ย
โอ้เก่งมาก
เก่งมากนะอาสาต่อเรือเก่งมากอย่างนี้เลย
ชั้นหนึ่งเลย ชั้นหนึ่งเลยนักเรียนก็เก่งอาจารย์ก็เก่ง
อ๋อเยี่ยมเลยเนี่ย
วันนี้เด็กๆได้ลงมือจริง ได้ฝึกทักษะจากของจริง และที่สำคัญเราได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับชุมชนของเรา Fix It Center บริการดี บริการฟรี แล้วพบกันโอกาสหน้า บ๊ายบาย